เมื่อเอ่ยชื่อของคุณกิตติ กาญจนสถิตย์นักดนตรีรุ่นใหญ่ที่อยู่คู่กับวงการเพลงไทยมายาวนานหลายสิบปีค่ะนอกจากฝีไม้ลายมือการโซโล่กีตาร์แล้วนะคะเครื่องดนตรีคู่ใจที่ผู้ชมจำกันได้ดีก็คือกีตาร์รูปทรงปืนค่ะซึ่งสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยตัวเองจนกลายเป็นที่มาของฉายาเขา คุณกิติเล่าว่าตอนแรกที่ทำกีตาร์รูปทรงปืนขึ้นมาไม่ได้ตั้งใจจะนำมาเล่นจริงนะคะแต่เมื่อผู้ชมเห็นปรากฏว่าเป็นที่สนใจอย่างมากจึงเริ่มคิดทำกีตาร์รูปทรงปืนที่เล่นได้จริงแต่กว่าจะสำเร็จได้ตามที่หวังนะคะก็ทดลองกันอยู่นานถึง30 ปีตั้งแต่การคัดเลือกวัสดุอุปกรณ์การจัดวางรูปทรงตลอดจนทดสอบเสียงที่เหมาะสมค่ะไปฟังความแตกต่างระหว่างกีตาร์ทรงปืนแล้วก็กีตาร์ทั่วไปค่ะ
กีตาร์ตรงทั่วไปมาถึงปั๊บวางปุ๊บก็พอดีแต่กีตาร์ปืนมันจะต้องมี ตำแหน่งที่วาง หรือถ้าคนไม่ชินจะเล่นไม่ได้เลย การวางมือ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เหมือนผิดเฮ้ย ทำไงอ่ะ แต่ตอนของผมเองเนี่ยพอกีตาร์ปืนมาปั๊บเราสะพายปั๊บ นั่นคือใช่เลย
ด้วยความโดดเด่นของกีตาร์ปืนนะคะทำให้คุณกิติอยากจะทำธุรกิจขายกีตาร์ประเภทนี้ค่ะแต่ว่าในระยะ 10 ปีที่ผ่านมาไม่มีเงินทุนนะคะจนกระทั่งได้รับคำแนะนำจากอดีตผู้บริหารของกระทรวงอุตสาหกรรมและปีที่แล้วก็ได้ยื่นเรื่องขอกู้เงินกับสถาบันการเงินของรัฐนั่นก็คือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME Bank ค่ะ
ตอนแรกคิดว่ายาก ตอนแรกคิดว่ายากแต่พอ เขาถามไปถามมาเราตอบได้อย่างที่เขาต้องการ ก็ คิดว่าจบนะ แล้วก็อยากจะ แนะนำคนที่ทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากจะทำนะ ไปเถอะ จริงๆแล้วก็มันไม่ยาก อย่างที่ก่อนที่จะไปคิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ จะง่ายไหมจะยากไหม
เมื่อได้เงินลงทุนมาแล้วนะคะมาดูขั้นตอนของการทำธุรกิจนี้กันค่ะคุณกิติก็เล่าให้ฟังนะคะว่าการผลิตกีตาร์ปืนนั้นนะคะอาศัยประสบการณ์ในการทำกีตาร์ส่วนตัวที่มีมานานโดยแบ่งการผลิตแต่ละส่วนนะคะไปยัง3แห่งก็คือไทยจีนและก็ไต้หวันตามความเหมาะสมค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการสั่งอุปกรณ์จำเป็นในการประกอบกีตาร์ด้วยนะคะอย่างเช่นตัวรับเสียงจากสหรัฐอเมริกา และกีตาร์ทุกตัวค่ะจะต้องมีการผ่านการตรวจสอบคุณภาพและการปรับแต่งเสียงขั้นสุดท้ายด้วยตัวของเขาเองอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
จุดกีตาร์เนี่ยคือเริ่มแรกจริงๆเนี่ย จุดอ่อนมันขึ้นอยู่กับ เวลาคอกีตาร์ กับตัวกีตาร์พอใส่กันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่ามันเรียบร้อยดีไหมแล้วคราวนี้ใส่สาย พอใส่สายเนี่ยเราจะรู้จุดอ่อน พี่เป็นคนชอบเล่นกีตาร์ติดสายมากเพราะว่าเพลงร็อกเนี่ยมันต้องสายแบบใกล้ๆ บางคนอาจจะไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็ยกสายขึ้นแค่นั้นจบ อันนี้คือจุดอ่อนแล้วก็เสียงของกีตาร์นี่เราผ่านการจุดอ่อนมาแล้ว เพราะว่า เราผ่านร้อนผ่านหนาวกับตัว30 ปีเนี่ย เพราะฉะนั้นปัญหาของพี่ไม่มีเยอะ
ปัจจุบันคุณกิติได้จดเครื่องหมายการค้าไว้แล้วนะคะทำออกมาตอนนี้อยู่ 3 รุ่นค่ะ เป็นรุ่นของ Limited นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการสำหรับคนที่เป็นแฟนประจำหรือว่าเพื่อให้เกิดความประทับใจกับคนที่ซื้อไปนะคะ ต้นทุนของแต่ละชิ้นค่ะ อย่างน้อยๆนี่ก็เกือบครึ่งแสนแล้วนะคะ แต่เมื่อประกอบเสร็จสมบูรณ์เนี่ยราคาขายนะคะอยู่ที่ 90,000 บาทขึ้นไปแล้วแต่รุ่นค่ะ ซึ่งระยะเวลาของการทำก็ประมาณ 7-10 วันนะคะ เต็มที่ไม่เกิน 15 วันค่ะ ขึ้นกับรายละเอียดของลูกค้านะคะ ตั้งแต่ทำธุรกิจมาประมาณ 1 ปีขายไปแล้วประมาณ 40 ตัวค่ะ